สวัสดีค่ะ น้อง LISA ลงจากเครื่องไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ท่ามกลางทีมการ์ดที่เข้มงวด แล้วก็ดูแล LISA เนี่ยประดุจดั่งเจ้าหญิง แฟนๆบอกว่าทุกอย่างเกิดขึ้นไวมากๆเลยค่ะ คงกลัวว่าจะเจอเหมือนที่ปารีสแน่ๆที่แบบคนเยอะแล้วน้องก็ถูกเบียดหนักมากนะ แต่ที่ไหนได้ไม่เลยค่ะ แฟนๆที่โรมคือยืนกันเป็นระเบียบเรียบร้อยมาก มีเว้นแบบ space โบกมือทักทายไม่เบียดตัว ไม่ไปเบียดตัวน้องเลยนะ อันนี้ขอชื่นชมแฟนๆที่นู่นอย่างใจจริงนะคะ แล้วก็ขอบคุณที่ดูแล LISA ของเราเป็นอย่างดี ทีนี้มาคุยเรื่องโรงแรมกันบ้างดีกว่าค่ะ ถ้าข้อมูลไม่ผิดนะ คุณลุงบาบินน่าจะส่งน้องไปพักที่โรงแรมบุลการีในเครือนะคะ เป็นบุลการีโฮเทลโรมา เป็น Grand Luxury Hotel ที่โรมค่ะ น่าจะเป็นโรงแรมใหม่เลยนะ แล้วก็ดูจากภาพคือสวยมากนะคะ การตกแต่งเป็นสไตล์โรมัน แล้วก็โรงแรมก็ตั้งอยู่ใจกลางจัตุรัสกลางเมืองกรุงโรมเลย ใครอยู่ที่นู่นจะรู้ดีนะคะ ว่าการต้อนรับนี้เนี่ยประดุจดั่งเจ้าหญิงคือไม่เกินจริง แถมก่อนหน้านี้เองเนี่ยคุณลุงบาบินแกก็มาขายโรงแรมบุลการีที่ดูไบด้วยใน ไอ จี ซึ่งมันเป็นอะไรที่ฮารุฮาราละลานตามากค่ะ นี่ก็เป็นอ่า Grand Luxury Hotel อีกแล้วนั่นแหละ แอดมินก็เลยอ่าลองเข้าไปดูในเว็บไซต์ของโรงแรมโดยตรงนะคะ โอ้โห พูดได้คำเดียวค่ะว่าว่าที่สุดนะ เพราะว่าเล่นถมหินถมทรายทำเป็นเกาะส่วนตัวสำหรับโรงแรมไปเลย ประมาณว่าอาณาจักรนี้เนี่ยคือ private สุดๆ มีทั้งพูลวิลล่าท่าเรือยอชต์ รีสอร์ทระดับ top class อีก แอดมินไปส่งราคามาคร่าวๆนะคะ เผื่อชาตินี้บุญวาสนาถึง เราได้มีโอกาสไปพักบ้างอะไรบ้าง แต่คงคิดว่าไม่ ห้องถูกสุดเนี่ยอย่าง Superior Room น่าจะอยู่ราวๆ เจ็ดหมื่นสามพัน บาทต่อคืนนะคะ อันนี้แอดมินอ้างอิงจากเว็บไซต์ของโรงแรมโดยตรงเลยนะ แต่ถ้าเป็นอย่าง Junior Suite หนึ่งห้องนอนก็จะอยู่ราวๆ หนึ่งแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน บาทไทยโดยประมาณค่ะ อันนี้ย้ำอีกครั้งนะคะว่าต่อคืนเท่านั้น และนี่ก็ยังไม่รวมห้องประเภทแบบบุลการีสวีทหรือว่าบุลการีวิลล่านะคะ ซึ่งตัวแอดมินเองหาราคาไม่เจอนะ น่าจะเป็นการ book แบบ special สุดๆอย่างแน่นอน แล้วก็ไม่ต้องห่วงเลยค่ะ ถ้าคุณลุงบาบินแกออกปากชวนน้องลิสของเราขนาดนี้เนี่ยก็ต้องจัดเป็นห้องพิเศษให้กับน้องอยู่แล้ว ถ้าน้องลิสอยากไปจริงๆนะคะอ่ะเดี๋ยวยังไงสำหรับคลิปนี้แอดมินก็ขอเอาข้อมูลมาฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนค่ะ